ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับมิกกี้เสรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะมองไม่ออกนะครับว่าเป็นรถอะไรแต่นี่ครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับตาอย่างนี้ก็คือ Porsche แน่นอนนะสำหรับ Porsche ที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะวันนี้มาทำงานอะไรวันนี้มาเป็นคิวการติดฟิล์มกันสะเก็ดหินนะฮะสำหรับรถ Porsche Targa คันนี้นะครับเป็นฟิล์มของ EXOShield นะครับตัวนี้นะครับ GT3 เป็นฟิล์มนาโนเซรามิกที่เอาไว้กันหินโดยเฉพาะนะครับกันหินได้ทั้งหมด 6 เท่าครับความหนานะครับของฟิล์มอยู่ที่ 125 ไมครอน ความแข็งที่ 6 H ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังติดตั้งฟิล์มอยู่หลายๆคนจะเห็นนะฮะว่า ไหนติดตั้งฟิล์มมันเหมือนกระจกมากๆเลยนะฮะตอนนี้เรียบร้อยแล้วคือขั้นตอนการติดฟิล์มเนี่ยก่อนหน้าที่ผมไลฟ์สดไปใครอยากรู้ว่าฟิล์มเป็นยังไงเข้าไปดูในไลฟ์สดหรือในคลิปวิดีโอที่ผมจะทำให้ดูแล้วกันนะแต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีก2คันที่ผมจะให้เปรียบเทียบนะครับว่านี่ครับติดตาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะครับกับอีกคันนึงที่ยังไม่ติดแต่ตอนนี้วันนี้ให้ดูก่อนว่าอันเนี้ยติดฟิล์ม กันสะเก็ดหินแล้วมันใสอย่างนี้นะครับโอเคไหมกับฟิล์ม EXOShield ครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้วันนี้สวัสดีครับ